พี่มงคลคะ
ครับ สวัสดีครับคุณ
ค่ะพี่มงคล
นุ้ย
มองมองภาพพรุ่งนี้ตลาดจะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ พรุ่งนี้ตอนนี้ตลาดเราก็ยังคงมองเป็นเป็น
อืม
sideway อยู่ดีนะ แล้วก็เพราะว่าวันนี้จะเห็นว่าที่ผมเคยบอกที่ผมบอกเมื่อเช้าว่า
ค่ะ อ่า
ถ้าเกิดคุณจะดูหุ้นเนี่ย
อ่า
ว่าจะบวกจะลบเนี่ย มันจะไปดูกลุ่มกลุ่มปตทเป็นหลักเลย
ค่ะอือฮึ
นะครับ ตอนนี้ก็กลุ่มปตทเนี่ยเห็นมาก็ก็ไม่ได้ไปไหนไกลนะครับ แล้วก็มีการ
ค่ะ
take profit มาด้วย
อือฮึ
งั้นตลาดตอนนี้เองเนี่ยผมเชื่อว่าสองสัปดาห์นี้แหละทำใจว่า ก็
คะ
มันอ่าแล้วก็ถามว่ามี
อ่า
ประเด็นอะไรใหม่ในในช่วงวันนี้หรือเปล่า ก็ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตลาดเองเชื่อว่าก็ยังคงเป็นเป็น sideway บวกลบสามสี่จุดนะครับ
ไม่มีเนาะ อืม ค่ะ
ระหว่างวันอาจจะอาจจะถ่างหน่อย
ค่ะ
นะครับ ก็ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับกรอบพรุ่งนี้ก็มอง
อ่า กรอบ
มองไว้ยังอยู่เหนือ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ นะครับอาจจะดาวอาจจะใช้หนึ่ง
หนึ่งพัน
หนึ่งหกสองศูนย์เป็นแนวรับที่สำคัญ
ค่ะ
แล้วก็ขาบวกเนี่ยอาจจะมองไม่เยอะก็ประมาณสัก
อือฮึ
หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า จุดแถวๆนั้นนะครับ
ค่ะอ่าแล้วหุ้นหุ้นแนะนำราคาเป็นยังไงบ้างตัวไหนดี
ครับ คือคือตอนนี้เรายังคงเนื่องจากว่าตลาดหุ้นเองมันช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่ไม่ไปไหนคือช่วง sideway เนี่ย
อืม ค่ะ อืม
คือเราก็ยังคงแนะนำเป็นอย่าง defensive play อย่างอย่างตัว Gulf Energy หรือว่า
ค่ะ
ตัว ซี พี โอ
อ่า
อะไรพวกนี้ยังถือว่าว่าโอเคอยู่นะครับ ส่วนตัว อ่า บี ซี เอส เนี่ยก็ยังเป็นตัว
ค่ะ
Alpha ที่ผมเติมเข้าไปในพอร์ตนะครับ
ค่ะ
ก็ยังถือ follow ต่อได้นะครับ วันนี้ปิด สิบสามบาทเก้าสิบ สตางค์นะครับก็ถือว่ายัง
อ๋อบี ที เอส
นะครับ บี ซี เอส นะ
ค่ะพี่
หรือแม้กระทั่งตัวตัวที่เราไม่ได้ cover แต่ว่าเราแนะนำใน
อือฮึ
week นี้เมื่อเช้าที่คุยคุยกันนิดนึงก็คือตัวไปแตะตัว
ค่ะ
เจ เอ็ม ที นะ
เจ เอ็มที
ก็เนี่ย ก็จะประมาณลักษณะเนี้ยนะครับ ก็ไปไปเน้นถ้าไม่ไม่ไม่เน้น
ค่ะ
defensive ไปเลยเนี่ย
อ่าฮะ
เพื่อจะพักเงินเนี่ย ก็จะเน้นพวกพวกหุ้นอัลฟาที่หุ้นประเภทมีข่าว หรือว่าหุ้นที่มีมีนักลงทุนเข้าไปสนใจกันในช่วงนี้เยอะๆนะครับ
อืมค่ะ
ตัวใหม่ๆก็ตอนนี้ยังไม่ได้มีอะไรก็ยังยังเกาะ
ยัง
list ที่เราที่เราเราเราแนะนำกัน
ค่ะ เมื่อเช้าเนาะ
นะครับประมาณ ใช่ใช่ใช่
อ่า ได้ได้เลยค่ะพี่มงคลยังไงขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับคำแนะนำช่วงเย็นสวัสดีค่ะ
ครับ โอเคครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอาล่ะก็ในส่วนของทางด้านพี่มงคลนะคะก็ยังคงคำแนะนำในหุ้นตัวเดิมหากพี่พี่ติดตามกันตั้งแต่เมื่อช่วงเช้านะคะในช่วงของหุ้นทิมตาพี่มงคลก็มาแนะนำหุ้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวกราฟนะคะก็ได้บอกเทคนิคบอกวิธีการดูบอกวิธีการดูกราฟไว้เรียบร้อยแล้วนะคะก็สามารถไปดูย้อนหลังได้นะคะที่เพจของ Business Line and Life นั่นเองนะคะในช่วง